ค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะ สบายสไตล์แม่นะโมค่ะวันนี้สิพามาเก็บผักบุ้งค่ะ แต่ว่าก็เก็บไปแล้วละค่ะสิพามาเบิ่งผักสวนครัวค่ะ มา เบิ่งผักสวนครัวกัน อยู่ในนี่ผักบุ้งเก็บไปแล้วเด้อค่ะเด้อผักบุ้ง เก็บไปแล้วตัดไปแล้วค่ะ อันนี้ก็ โอ้มืดแท้อันนี้ผักแป้นค่ะผักแป้นผักกุ้ยช่าย กำลังงามค่ะกำลังปรุง ผักกุ้ยช่ายกำลังปรุง กระถางบัวค่ะพี่น้องมีกระถางบัวสองกระถาง กระถางบัว มันบ้านในบานนะคะ กระถางบัวมีหยังแน่ มีผักอีเลิศ มีผักอีเลิศแล้วก็ มี ใบมะกรูดผักอีเลิศผักหวานค่ะผักหวานบ้าน ผักหวานบ้าน ถือฝนกำลังสิปรุงนี่ผักหวานบ้านค่ะเบิ่งยอดพี่น้องเอ้ย ยอดอ้ว ผักหวานบ้านค่ะผักหวานบ้าน ปลูกยาวเลยค่ะ ไปยาวเลยค่ะ มันนี่ผักขา ผักชะอม เบาอันหมู่บ้านนี่เนาะค่ะเนาะมาอัน มันกำลังปรุงมันแก่แล้วข้าวเดียวคืนเดียวสองคืนจะได้ก็ได้มาตัดมันแก่แล้วค่ะ มันแก่แล้วคัน มึงดูมันแก่แล้ว พูน ใบย่านางใบย่านางมีผักยานางพร้อมมีใบยานาง ใบยานางงามงามพี่น้องป้องไปเอ้ย ผักขาโอ้ยจะได้ผักขามึงดู ผักขา บ่ได้ตัด สองมือหนึ่ง เบ้าซื่อๆว่าสิตัดไว้ตัดแก่แล้วเสียดาย ผักหวานผักหวานบ้าน ผักหวานบ้านค่ะ ผักบุ้งก็ตัดไปแกงเทโพแล้วค่ะผักบุ้งนี่นานผักบุ้งพี่น้องเอ้ย สามกระถางนี่ค่ะสามกระถางนี่กำลังเพาะ ผักคะน้ากับผักกวางตุ้งค่ะสามกระถางนี่พี่น้องเอ้ยงอกแล้วงอกแล้วงอกแล้วค่ะงอกแล้ว งอกแล้ว เรียบร้อย เตรียมกระถางไว้ค่ะพี่น้อง เตรียมกระถางไว้ ให้มันเกิดเท่ากับสิเพาะนะคะเนาะ ต้นไม้ ต้นชวนชมต้นชวนชมสามกระถางใหญ่ๆค่ะพี่น้องเอ้ย โค่นใหญ่ๆ รวยไม่เลิกเศรษฐีพันล้าน รวยไม่เลิกต้นไม้เศรษฐีพันล้าน
โอ้
งามค่ะ ต้นไม้ กล้วยค่ะอันนี้กล้วยต้นกล้วยน้อยต้นกล้วยประดับต้นกล้วยสวยงามนะคะเนาะ ไปค่ะมาเบิง มาดูต้นพริก
ต้นพริก
มีหลาดหน่อยแม่นะโม มีหลาดน้อย อันนี้กวักมรกตค่ะกวักมรกต ถือแดดงามค่ะมีสองกระถางกวักมรกต ไว้เสาหน้าบ้าน กวักมรกตค่ะ ถือแดดงามค่ะ ต้นทับทิม ต้นทับทิมเป็นไม้มงคล ต้นทับทิมนะคะเนาะเป็นหน่วยเป็นลูกแล้วหน่วยบักใหญ่ ปลูกใส่กระถางค่ะ ต้นทับทิม เป็นไม้กระถาง เป็นไม้มงคลไม้มงคลปลูกไว้ในบ้านป้องกันสิ่งชั่วร้ายสิ่งอันตรายเนาะค่ะเนาะ เป็นไม้มงคลไปเบิ่งบักพริกบักพริกหน้าบ้านมีแต่ต้นค่ะพี่น้องเอ้ย เก็บไปตำบักแตงเมื่อวานนี่ โอ้ มีแต่ต้น มีแต่หน่วย ยาวไปพุ่นบักพริกงามกำลังงามเกิดผล มีต้นขนุนต้นขนุน ต้นขนุน ต้นขนุนหน้าบ้าน นี่ค่ะบักพริกต้นนี้ เห็นบ่ค่ะบักพริก บ่ได้เก็บตัวนี้บ่ได้เก็บกำลังแดง ต้นบักพริกค่ะ ต้นพริก พุ่นนะคะมีแค่ล็อกเดียวหน้าบ้านค่ะปลูกพริก ปลูกพริก เพิ่งบักหมี่ค่ะเด้อบักหมี่ ตัดไปเบิดแล้วเหลือหน่วยเดียวเหลือลูกสุดท้ายลูกนี้ หน่วยบักใหญ่ ต้นขนุนพันธวายได้กินเบิดปีค่ะ กินเบิดปีค่ะอันนี้ก็หน้าบ้านหน้าบ้านแม่นะโมนะคะเนาะ หน้าบ้าน50 ตารางวาค่ะ50 ตารางวา หน้าบ้านค่ะ50 ตารางวา ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้แดดแต่เช้าเลยค่ะแดดฮ้อนคัก แดดร้อนร้อนแดดร้อนร้อนค่ะ วันนี้ แม่นะโมสิไปเก็บผักขาได้อพี่น้องเอ้ยก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะมาเบิ่งเก็บผักบุ้ง ได้ส่ำนี้ล่ะเพราะว่าเฮาเก็บไปแล้วมื้อนั้นเนาะค่ะเนาะวันนี้นะโมก็สิฝาก ไว้แค่นี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่น้องในโบเลยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย